ไม่ต้องอาบแล้ว
อ้าว action
ยายครับ
จ้า
สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงครับ
จ้าสปอน
มีเงินมีทองเยอะๆ
จ้า
เป็นร่มโพร่มไทรของหลานๆทีมพูด
สปอนจ้า
สาธุ
อ้าวสาธุครับ
สาธุเนาะ
สาธุ ครับ
ลูกหลานเย็นเป็นสุขนะ
ครับ
ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
มีเงินมีทองครับ
นะขอให้เย็นเป็น
เดี๋ยว
รักยายรัก พี่รักน้องกัน
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถืออันนี้อีกครั้งหนึ่งกับดอกไม้ แล้วหันหน้ามาทางกล้องหน่อย
คุณยายหันหน้าไปทางกล้อง
หันหน้ามาคุณ
คุณยาย
คุณยาย
ยาย
หัน
คุณกระหันหรอก
เอาขันมาด้วยแบงค์
คุณยาย
<laughs> เดี๋ยวสวยก่อนคุณยายสวยก่อน
คุณยายหันไปหน้าทางกล้อง
สวยมากเลยคุณยายขนาดเพิ่งตื่นเนาะ
หนักใจลูก
ครับ
คุณยายก็อวยพร
ขวัญเอ้ยมานะลูกนะ เย็นเป็นสุข ขอไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอให้ลูกเป็นคนดี
ครับ
ใครมาชวนไปไหนอย่าไปยุ่งกับเขา ตั้ง เมตตา
เดี๋ยวกำลังง่วง
เลย
มันไม่ลง แขนแก
ไปหน่อยขึ้นมา
เดี๋ยวปะ
จับดีๆดีแบงค์โอ้โหดู
เป็นคนเก่ง รักกันมั่นคง ไป เจอแม่เราเรายัง
เดี๋ยวครับ
ยิ้มหน่อยแบงค์
นะ ใส่ลูก
<laughs> คุณยายมองกล้อง โอเคหนึ่งสอง
จ้า
สามโอเคนะวันนี้วันสงกรานต์
ครับ
ถ้าไปเรียนเป็นสุขนะลูกนะ
จ้า อันนี้ไว้ไหนดีป้าแหวว
เดินทางปลอดภัย
แช่เย็นไว้เนาะ
แช่เย็นแช่เย็น